สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการ setup ตัว DMG แปดพัน ในส่วนของ Data Log ครับ ปกติก็สามารถเซตผ่านตัวอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เราใช้ผ่าน Web Server จะสะดวกกว่าครับ ขั้นแรกต้อง setup network ของเราให้อยู่ในวงเดียวกับของตัว Roboto ก่อนนะครับ จากนั้นครับให้ไปที่ตัวเบราว์เซอร์ครับ และพิมพ์ ไอ พี address เข้าไปครับ กรณีที่ติด password ให้ใส่ password password ก่อนนะครับ ทีนี้ครับให้ไปส่วนของ Data Log ครับ อย่างตัวอย่างครับ ตรงนี้ก็จะมี Setup ที่เขาเซตไปคร่าวๆครับ ผมขออนุญาต edit ครับ แล้วก็ลบทิ้งไปก่อนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการเซตครับก็คือ มีหัวข้อ สาม ส่วนครับ คือ branch หรืออุปกรณ์ที่เราต่อครับ ตัว DMG คือตัวมิเตอร์นะครับ ถ้ากรณีที่เราต่อ Easy Branch ก็จะเลือก branch ไหนก็ได้ที่เราต้องการทำการ Data Log นะครับ ผมเลือกตัว DMG นะครับ ผมเลือก volt total ครับ แล้วก็เลือกเป็น average ครับ ผมก็ add เข้าไปครับ ผมสามารถ add หลาย ๆ ค่าเข้าไปได้นะครับ ผมเป็น max นะครับ add เข้าไปนะครับ ผมเลือกเป็น volt line to line total ครับ average ครับ add เข้าไป แล้วก็อาจจะเป็น total ที่เป็นส่วนของ max ครับ แล้วสุดท้ายปิดด้วยตัว kilowatt hour ครับ ก็เลือกค่าที่ต้องการที่จะสามารถ log ไปได้เลยครับผมทำการเซฟเข้าไปจะ set clock หรือ write configuration นะครับคือกรณีที่ต้องการเซตนาฬิกาให้ set clock นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการใส่ค่าก็กด write configuration ครับ ก็จะ confirm ให้กดโอเคครับจากนั้นครับตัวระบบนะครับ ก็จะเคลียร์ตัว Data ที่ log อยู่นะครับ ถ้าทำการ log นะครับ ก็ไปดูที่ตัว download data log ครับ ก็จะแสดงผลตัวที่บันทึกไว้นะครับ ตอนนี้ระบบยังไม่ได้ log อะไรนะครับ ก็เลยยังไม่บันทึกนะฮะ กดเข้าไปครับ สามารถดู ซี เอส วี ตรงนี้ได้ครับ ก็จะเห็นตัวค่าที่เรา log คร่าวๆครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโวลต์สามเฟสตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวโวลต์ line neutral ที่ผมเซตไว้นะครับ ก็ตัวนี้กดออกมาเป็นตัว Excel ไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ส่วนของการทำ Data Log ก็จะเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ